เมื่อกี้เห็นโพสต์
มาละ
เดี๋ยวนะคะฟิล์ม ฝั่งนี้รบกวนไม่ดันนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ย ลายอ่ะมันแบบยังหย่อนแล้ว
เดินมาหน่อยก็ได้
เฮ้ยเลิศเว้ย ที่สาธารณะนะคะใจเย็น ใจเย็นใจเย็นที่สาธารณะใจเย็น
โอ้ยมันใกล้แล้วนะ
น้องเอิร์ธมาหาแล้วนะ คิดถึงนะลูก
แอบเร็วๆลูกรีบแบบ
โอ้ยตาคะทำไมหล่อจังลูก โอ้ยทำไมหล่อเยอะ
ทำไมช่วงนี้แพรวๆจังเราเนี่ย
ตาโตแล้วว่าไม่เจอนาน โตเยอะมากเลยอ่ะ โตเท่าหนูแล้วลูก ใช่ หนูสบายดีนะลูก คิดถึงนะคะ
เป็นแฟนพี่ได้ยัง
ลูกขอใจเย็นๆลูก
ยังไม่เป็นแฟนกันอีกเหรอคะ
เขาปล่อยมืออ่ะ
แล้วตอนนี้ยังไม่เป็นแฟนกันอีกเหรอ
เดี๋ยวนะดูเลิกแต่งงานพี่ว่าแฟนแล้วไหมลูก
ไม่ไหวว่ะ ได้ค่ะ
ทุกคนทำท่า ทุกคนค่ะให้หน่อยครับ
สองมือเลยเหรอ
โอ้ยดูแลกันเก่งค่ะ
อยู่กับพี่ช่างผมไม่ต้อง ใช่ไหม
ป้าอย่างเดียวกันได้ปะ
อยู่กับพี่บอกแล้วช่างผมไม่ต้องช่างแต่งหน้าไม่ต้อง
ไม่ก็จัด
พี่เป็นได้ทุกอย่าง ฝั่งนี้ไม่ดันกันขึ้นมานะคะ
น่ารัก น่ารัก เหมาะสมมากเลยค่ะ เหมาะสมมากเลย
ตัดผมแล้วเมื่อไหร่จะจัดงานแต่ง
เมื่อไหร่จะจัดงานแต่ง
พี่ฟิล์มชอบมากเลยค่ะ นักเขียนชงเอง
เดี๋ยวเรามองกล้องค่อยๆไล่ไป
เอาได้มา
เราไล่จากฝั่งนี้ก็ได้ โอเคจะได้ได้ทุก
โอ้ย
จ้าลูกป้าใจเย็นลูก
ตาเนียนอีกแล้วนะ เนียนอีกแล้ว
อายุเท่าไหร่คะ
กล้องไหนล่ะ กล้องนี้โอเค
ระยะไกล
เอิร์ธซันต้าดื้อเปล่า
ครับ
ซันต้าดื้อเปล่าซันต้าดื้อเปล่า
ดื้อมากค่ะไม่เป็นไรแต่ว่าเราอยู่ค่ะ
เอ้ย
โอเค
โอเค
สรุปบ้านใครกันนะ
บ้าน
บ้านหนูบ้านหนู
โอเค
ดูบ้านดูบ้าน
อืม
ได้ครับ
ได้ครับ มาเรามาถ่ายรูปกันดีกว่าทุกคน
อ่ะค่ะมาลูกมา โอ้ลูกเอ็นดู
ถ่ายรูปกันครับ
อ่ะอ๋อ
รอชูได้แค่
โอ้ย ถ่ายรูปกับถ่ายรูปกันค่ะ
ฮะ
ต้องย่อหน่อยปะ
ใส่ย่ออีกแล้วตาใส่ย่อใส่ย่ออีกแล้ว
ไม่ได้ย่อลูกนั่งแล้วลูก
โอ้ย มันต้องอะไรขนาดนั้นน่ะ โอ้ย
นั่งตักเลยลูก
เอวมายังไงไงนั่งโอ้ยนั่งขาเลย
ก้าวขาเริ่มขึ้นละได้
ฝึกไว้เวลาอุ้มเตอจะได้อุ้มเออได้ถึงอันนี้ไงได้เยอะๆ หนังสืออยู่ไหน แกคิดไม่ไหวแล้ว
พอนับสามแล้วพูดว่าขี้โอเคไหม พูดว่าขี้พร้อมกันนะทุกคน
กี้ก็ได้ลูกเห็นมันกี้ไหม
โอเคเดี๋ยวผมพูดว่าปวดแล้วทุกคนพูดว่าขี้นะโอเคไหม หนึ่งสองสามปวด
ทำไม เกิดกี้ มันได้เหรอ
เหรอโอเคชีสเอาคำว่าชีสโอเคไหม
ชีส
หนึ่งสองสาม
ชีส เดี๋ยวชีสทำไมก่อนใส่แมส
อ้าวใส่แมสนี่หว่า
ชีสทำไมก่อนใส่แมส
เห็นตาเห็นตา
อ้าว
อืม เอ้ย
ได้ครับได้
เกาะเอวไว้เกาะเอวไว้เกาะเอวไว้ โลกเอียงอีกแล้วจ้า
ได้ครับได้
เออ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรเราอะ เมื่อกี้เราถึงตรง
ตรงไหนแล้วเมื่อกี้ถึงตรงไหนแล้ว
ได้ครับเดี๋ยววนไปนะครับ ถึงตรงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้โอเค
มา อ่ะ อ๋อ
ไม่ให้หนันหน้าฝั่งนั้น
ทำไมอ่ะ ด้านไหนก็สวย
อันนี้เรียกว่าอวย
<laughs> สวยไง
โอ้โห
โอ้ย
หล่อเว้ยหล่อเว้ย
โอ้ย
เนาะใช่ไหม
นึกว่าอายุเท่านึกว่าอายุเท่าตานะเนี่ย
ตื่นนอนมายังสวย
เพราะว่าแต่งหน้านอนมาเลย ตัดไหมถ้างั้นอ่ะ เน้นตัด
ตัดผมมาได้อย่าตัดแต่อย่าจัดใจจากกันนะ
น่าจะไม่ได้แล้วครับอันนั้นอ่ะ
<laughs>
เราถึงกล้องไหนละ
ถึงกล้องไอ้กลางๆเดี๋ยวเราขยับ
กล้องอะมีหลายตัวแต่ถ้ารักชัวร์ให้หันไปหาคนข้างๆนะ
อะไรนะ
กล้องอะมีหลายตัวแต่ถ้าอยากได้รักชัวร์ให้หันมาหาคนข้างๆ
อ๋อโอเค
ต้องขายช้อน
โอเคขายต้อม
ถ่ายช้อนได้ไหมลูก
ขายช้อนด้วยปะ
ได้ได้ได้อ่ะถ่ายช้อนเลยค่ะ
มีแต่จานเอาจานไป
โอ้
ได้อยู่
<laughs>
เอ้ยหล่อ
รัวมาก ไม่กล้าทำหน้าอื่นเลยอะ
ทำไมน่ารัก น่ารัก
ทำหน้ายังไงก็น่ารักหมดเหรอลูก
มันไม่จริงแม่มันไม่จริงไม่จริง
มีความรักหรือเปล่าทำไมหน้าเด็กลง เออทำไมเลยอะ
เราอะเรานะ เราแล้วเราอะ
เขาบอกแล้วว่ารักเด็กนะ
โอเคครับครับ
โอ้โห ระหว่าง santaearth ไม่เคยมีช่องว่าง
เราถึงตรงไหนนะเมื่อกี้ตรงนี้
แถวนี้ประมาณนี้โอเคประมาณนี้
คนละกล้องเดียวกัน ตาคอเลย
เหมือนกันถ้ายืน
โอ้ยเป็นหัวใจของกันและกันนะ
ไม่เขาขอหัวใจมาเราก็เลยเติมให้เต็ม
ห่วงก็บอกค่ะ เสียงสูงนะ
เสียงสูงนะลูก
แต่วันนี้แบบเมื่อกี้นั่งตายอยู่มีแต่คนติดแต่ตานี่ก็เลยแบบ
ทำไม ทำไมอะไม่ได้หรอเนี่ยพี่รออยู่ นี่พอนี่พี่รอให้ต้าอยู่ในโหมดโสดเลยนะ
ก็ดีเพิ่งรู้ว่าเขาฮอต
แล้วจีบได้ไหม
จีบได้ป่ะจีบได้ป่ะล่ะจีบได้ป่ะ จีบได้ไหม
จีบเอิร์ธจีบได้แต่จีบซานต้าอีกเรื่องหนึ่ง
เอา
ไม่ได้ไหมจีบ
ไม่ตอบว่ะ
จีบได้ไหม
จีบได้ไหมอ่ะ
เอิร์ธคิดว่าเขาไม่น่าไปอ่ะ
เลิศลูกสาวฉันเลิศเลิศ
ทุกคนถือส้อมขึ้นมานะ
โอ้ยตายแล้วคู่นี้มันยังไงนะคู่นี้มันยังไง
อุ้มเลยไหม อุ้มเลยไหมอีกนิดเดียวอ่ะ
ว่างั้นอ่ะอุ้มเถอะ
เออ ถ้าจะขนาดนี้อุ้มกันเถอะ
ตาสู้ๆนะ อดทนไว้
ตะคริวกินยังหรอก
นี่ครับ
เริ่มละ อาจจะต้องยืดนิดนึง
เดี๋ยวไปนั่ง
ไปไหนอะ
ไปแล้วเหรอลูก
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วเหรอลูก
ค่ะบ๊ายบาย
อ๋อคิดถึงนะลูก
คิดถึง
ดูแลตัวเองนะ
คิดถึงนะ
ป้าฝาก
เดี๋ยวรอดูนะ รอดู 12
ฝากเอิร์ธด้วยนะลูก
รอดู
ดูแลดีๆนะลูก ป้า
ป้าป้า ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะ
ป้ามันโตแล้วว่ะ
แพรวพราวนะเราเดี๋ยวนี้แพรวพราวนะ
โอ๊ยบ๊ายบายตาบ๊ายบายคิดถึงนะลูก ป้าดูแลตัวเองนะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นตาใจเย็น ใจเย็นบ๊ายบาย
คิดถึงนะลูก ขอบคุณนะคะ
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 วันนี้ใครลงรูปนะคะ อย่าลืมแฮชแท็ก FYX.